วันนี้คนเยอะเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำแกงเหลืองหรือว่าแกงส้มเนาะของคนใต้นะคะ แกงใส่หน่อไม้ส้ม <laughs> หน่อไม้ดอง
ปลาบึก
แกงเลี่ยงเขาต้องใส่
มันอย่างนี้แกง
ยังไง
เดี๋ยวก็
เลี่ยง
เออ
ยังพาไอ้พ่อไปเลยละ
โอ้ย
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกง อันนี้เขาเรียกว่าแกงเหลืองค่ะ
ไม่ต่อ
แกงเหลือง
เอามาแบ่งให้อายนะเนี่ย
แกงเหลืองค่ะ
แกงเลี่ยงเขาต้องใส่
เนี่ยค่ะ วันนี้
คล้ายๆว่าผักสะตออะมันเป็นเม็ด
วันนี้
เมี่ยงเม็ดเมี่ยง
วันนี้มาอ่าบ้านสงกรานต์นะคะ มาอยู่กับครอบครัวนะคะ อันนี้ก็ย่างไส้กรอก โอ้ย
โอ้อันนี้เราไม่เท่าไหร่ครับ
อืม
เอานี่น้อง
อร่อย
ร้อยไหมร้อยไหม
อืม
ร้อยร้อย
โอ้ย ไหมนี่พอไหมนี่
โอ้ยเยอะ
เยอะเยอะ
ได้ก็ได้แล้วแต่
ได้ก็ได้
ได้ก็ได้
ถ้าไม่ได้นะ
โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปแกงส้มกันค่ะ
ได้อยู่แต่เพื่อว่ากินเนี่ยเพื่อว่ากินน้องไม้ดอง
บางคนก็เรียกแกงส้มนะคะ ที่จริง บางคนก็เรียกแกงเหลืองนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยค่ะ ทุกคน ตอนนี้พี่หลีก็ใส่มะขามเปียกไปแล้วนะคะ อันนี้คือปลาบึกนะคะ ปลาบึกจากเขื่อนสียัดจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะทุกคน ปลาบึกตัวใหญ่ๆค่ะ ทุกคนไม่ใช่ปลาหมึกนะปลาบึก
ปลาบึก
ปลาบึกตัวใหญ่มากเราซื้อมา
โอ้ดูเครื่อง
เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงตำเองนะคะ
เครื่องแกงใต้อะ
เครื่องแกงใต้ พี่หลีตำเองเลยค่ะ
กอกนี้ใหญ่ลอยไม่น่าจะทำอะไรเครื่องอะ
แกงใส่หน่อไม้ดองนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แกงใส่หน่อไม้ดอง
ไปวัดอันบอกป้าเด้อว่ามื้ออื่นไปวัดอ่ะ
แล้วก็ปลาบึกพี่ขอดูปลาบึกหนะคะ
ปลาบึกสองโล
ปลาบึกสองโลนะคะ อันนี้ซื้อมาสองโล แล้วก็หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง แล้วก็หน่อไม้ดองนะคะ ทุกคน นี่ ว้าว น่าอร่อยมากค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนไหมคะ
โรยน้ำเดือดเดือดได้ปลามันได้เลยไม่ได้แต่มันมันก้าว
เอาครก เอาครกไปล้างก่อนไหมคะ
เดี๋ยว
เดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ
อืม
ใส่ไม่ต้องคนนะคะ
ได้ อ่าได้จังหวะเดือดเลย
ใส่เดือดเดือดไม่ต้องคนค่ะ เราซื้อส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้องมานะคะ ผสมกันเอาส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้องนะคะ
อ่า
เอามาครึ่งตัวค่ะทุกคน ครึ่งตัวนี่สองโลนะ ตัวสี่โลนะเราซื้อมาตัวนี้ ตัวใหญ่มากสี่ห้าโลได้เขา
เรือเรือหน่อยของ
อืม
นี่มันตอนวัวตอนกลาง
สี่ห้าโลได้เราเอาเราเอาท่อนหัวกับท่อนกลางมา
อืม
เหลือท่อนหางกับท่อนท้ายเราไม่เอานะคะ เอาครึ่งเอามาสองโลตัวใหญ่มากทุกคน
อืมตัวจะเอาโลได้หน่อย
อืม
เห็นที่ตัวนางมันเหรียญ
ท่อนหางนั้นสองโลได้นะ
อืมได้นะ
เราซื้อมาสองเป็นสี่แล้วท่อนกลางอีก
มันใหญ่เลยว่ะบึกตัวนี้
ห้าโลได้ปลาหมึกตัวนี้
อืม
เนี่ยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่ปลานะคะ ไม่ต้องใจร้อน เอ วันนี้จะเสียงดังนิดนึงนะคะ ทุกคน เนื่องจากนี่ค่ะ
อะไร
ครอบครัวสุขสันต์ค่ะ โบกมือหน่อยค่ะ โบกมือหน่อยค่ะ โบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ เอาไม่เยอะอ้อยว้า
ฮะ
ยามันปรุงตรงนี้นะกำลังละกำลังละ
อืมกำลังเดือดปุดๆเลยค่ะทุกคน น่าอร่อยมากค่ะ วันนี้ทานแกงเหลืองนะคะ น้องแคท กินข้าวแกงเหลืองก่อนนะคะค่อยกลับนะคะ
เมื่อเช้าหนูไม่ได้มากินอันนั้นน่ะ
เนี่ยแกงเหลือง
ผัด ผัดอันนั้นน่ะ แซ่บ อืม ผัดกระทะบอกไง
ผัดอะไรอะ
ผัดหมูน่ะ
อ๋อหมดแล้ว <laughs> นี่ แกงเหลืองค่ะ แกงเหลืองตามใต้นะคะ
วันนี้ได้ข่าวมาไปอะไรมาหลายที่
เดี๋ยวเรามาทาน ไปเลยพี่มันไม่หาคอนเทนต์ พี่หลีปรุงรสแล้วนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำตาลแล้วก็ ในเครื่องแกงของเราก็ใส่กะปิไปแล้วนะคะ ก็จะไม่ใส่เค็มเท่าไหร่เนาะใส่เกลือใส่น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ได้เปรี้ยวเค็มกลมกล่อมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่หลีชิมก่อนว้าวน่าอร่อยมากค่ะทุกคนปรุงไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ เพราะว่ามันจะเปรี้ยวจากมะขามเปียกแล้ว แล้วก็จะเค็มจากกะปินิดหน่อย ใส่เกลือเพิ่มไปแล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ
ได้
ก็จะออกมาแซ่บอร่อยร่อยแรงร่อยแรงเจ้าเอ
ร้อยแต่เล็ก
ย่างย่างเนื้อจ้า
อย่างเนื้อกันทุกคน อันนี้คืออาสะพ้ยนะคะ
กำลังย่างเนื้อจ้า
อาสะพ้ยคนสวยค่ะ เนี่ยค่ะ คนนี้ก็เลี้ยงดิฉันมาตั้งแต่เด็ก ๆค่ะ
เออ
ตำส้มตำให้กินค่ะ
เออ
นี่ค่ะ ย่างเนื้อ นี่หมักใส่อะไรบ้างคะ
เออ หลายอย่างจ้า
มีอะไรบ้างคะ
จำไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ทำไอ้ทิศแนททำ
อ๋อ
เป็นคนย่าง
จำ จำไม่ได้เพราะว่า
ไม่ไม่ได้ทำเอง
โอเค ไม่ได้ทำเองนะคะ
จ้า
อืมคุณอาช่วยย่างนะคะ ย่างให้
ช่วยย่างให้เขากิน
ยงย่างให้ลูกเขยกิน
ย่างให้ลูกเขยให้หลานเขยกินทุกคน กินหมดทุกคน
ค่ะ เนี่ยค่ะ มือย่างค่ะ มือย่าง
ย่างก็ไม่ว่าง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไฟกระเด็นใส่ลูกตา <laughs> เมื่อกี้ไฟแตกนะคะถ่านแตก
ทานแตก
สายตาไปแล้ว <laughs> ดีบ่เจ็บนะ
อืม ดีเลยปิด
เนี่ยค่ะทุกคนบรรยากาศสงกรานต์บ้านดิฉันนะคะ อบอุ่นอบอวลไปด้วย
เจ้าแม่ซิริ
ญาติพี่น้องค่ะ
อะไร
ตอนนี้เราก็นี่ค่ะโอ้แกงเหลืองของเรานะคะ จะเรียกแกงเหลืองก็ได้จะเรียกแกงส้มก็ได้นะเอาแม็กชิมสิ
เดี๋ยวเอาน้องมาก่อน
อ่ะให้น้องชายซิชิมก่อน ให้น้องชาย
เอาใจเจ๊ก่อน
ให้น้องชายชิมก่อนนะคะเอาชิมนี้อร่อยไหม
กินเอาใหม่ไหม
ลองชิมน้ำชิมเลย
แช่เปื่อยแล้วไหมกินได้เลยปลาเปื่อยแล้วไหมกินดูว่าเปื่อยยัง
ให้
เออเนื้อปลาเปื่อยยังกินดู
ไม่เปื่อยเอากลับไป
ไม่มันแข็งมันนั่นแหละปลา
พี่เอากลับไป มันไม่เปื่อย
เดี๋ยวนั้นต้มโยให้ไม่กินเลยก่อนอืมอ่อนเปรี้ยวไปไหมหรือไงให้เปรี้ยวก่อนนี้เออได้แล้ว
อ่อนเปรี้ยวนิดนึง
เออเอามะนาวเลยมีไหมมะนาวบีบใส่เลยทีนี้
อ๋อ
บีบพอเราปรุงแล้วเอามะนาวใส่บีบใส่ก็จบแล้วเข้มข้นเลยทีนี้หอม